เลือกดูเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อมีอะไรช่วยไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูเองได้ครับ
สนใจรุ่นไหนบอกได้นะครับผม สนใจรุ่นนี้ก็บอกผมได้นะครับผม สนใจรุ่นไหนครับสนใจฟังก์ชันของการใช้งานของแต่ละเครื่อง สอบถามได้นะครับหรือถ้ามีอะไรไม่เข้าใจในโบรชัวร์เนี่ย ผมผมสามารถอธิบายได้นะครับรายละเอียด สนใจฮีโร่นะครับทนนะฮะรุ่นนี้ สอบถามได้นะครับ
ฮัลโหล เออไอ้แขกเหรอ เออเป็นไงบ้างส่งไพ่ไหนวะวันนี้
น้องครับ
เอ้ยพี่เดี๋ยวดิคุยโทรศัพท์อยู่เออ พอพารัตเหรอ เออ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
น้องครับ
อะไร นี่ผมคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย ไหนทัวร์ที่ไหนเสาชิงช้า
น้องครับ
อะไรพี่พี่ผมคุยโทรศัพท์เนี่ยหัดเกรงใจบ้างดิ
ครับ
เออ ทำไม
เออน้องครับ คือผมจะบอกว่าถ้าคุยกับพี่แขกเสร็จแล้วเอาโทรศัพท์ผมเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะครับ
ผมเก็บอยู่แล้วผมรู้
ครับผม
นี่ผมไม่ขโมยเหรอป้าไงเออ
ครับผม <laughs> ครับเก็บที่เดิมด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรเนี่ยถามผมได้ทุกเรื่องนะครับผมตอบได้ทุกเรื่องครับ
ถามได้ทุกเรื่องเลยฮะ
ทุกเรื่องครับผม
อ่าอ่าน้ำอะไรยืนได้
น้ำจืด
งูตกถังขยะแล้วมันจะฉกอะไร
ฉกกระปก
น้ำมา
น้ำมาขนของหนี
น้ำลด
ขนของกลับ
อ่าปลาอะไรอารมณ์ดี
ปลาอะไรวะ
ปลาหลัด
ปลาหลัดยังไง
ปลาหลัด ไม่รู้เลย
อย่างนี้ก็มีด้วยวะ ปลาอะไรลมดีปลาหลัด
ทำไมตอบไม่ได้อะทำไมตอบไม่ได้
ก็ไม่รู้ไม่เคยใส่ปลาหลัด